เอาละค่ะ มาเจอกับ Unicate กันต่อนะคะกับ reading ยังเป็น reading เทคนิคเดิมของเราทำยังไง อ่านโจทย์ก่อนอ่านเนื้อเรื่องเพื่อเสริมสร้างกำลังใจอ่ะข้อ สิบสอง นะคะ ต่อจากเมื่อกี้ เมื่อกี้เรารู้ว่าเป็นเรื่องของอะไร เรื่องของ face mask ใช่ไหมเรื่องของหน้ากากเนาะ มีบอกเออความเป็นมาว่าไปเจอที่นั่นที่นี่ ข้อ สิบสอง บอกว่า the function of silk scarf in the Yuan dynasty was to เราต้องรู้จักคำว่า function ก่อน function แปลว่าอะไร function แปลว่าหน้าที่อ่า function แปลว่าหน้าที่นะคะ ฉะนั้นเขาบอกว่าหน้าที่ของเจ้าผ้าพันคอไหม แต่ไม่ได้พูดถึงโดยทั่วไป มีการระบุด้วยว่าหน้าที่ในช่วงของ Yuan Dynasty นะคะ ก็คือช่วงราชวงศ์หยวน ฉะนั้นวิธีการทำข้อสอบแบบนี้ Unicate แนะนำไม่ต้องไปอ่านเนื้อเรื่อง ไปหาก่อนว่าไอ้คำพวกเนี้ยมันปรากฏ อ้าว โอลิเวีย ไปแล้ว bye bye ไม่เป็นไร ประภัยศรีจะยังอยู่ด้วยกันใช่ไหม เธอ โอเค ไปต่อ อ่ะในราชวงศ์หยวนเนี่ยนะคะ ก็ต้องไปหาซิว่าคำว่าหยวน Dynasty เนี่ย มันอยู่ตรงไหนในเรือเรื่องบ้าง ซึ่งตรงนี้เนี่ย เราก็คัดมาให้แล้ว Unicate จัดการสแกนปรับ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 มาให้เด็กๆแล้วนะคะ พบว่าอยู่ใน paragraph นี้ อ่า อยู่ใน paragraph นี้ ฉะนั้นเราก็ดูแค่ paragraph ที่มีคำว่าหยวน Dynasty อย่างเดียว ไม่ต้องไปดูที่คำอื่น อ่ะ มาดูซิ เราก็รู้แล้วว่าอยู่ paragraph นี้ ฉะนั้นเราต่อไปดู choice กันก่อน อ่าเขาบอกว่าหน้าที่ เน้นที่หน้าที่ของผ้าพันคอไหมนะ ข้อ หนึ่ง cover the servant's mouth and noses from being seen in public ปิดหน้านะคะ ปิดปาก ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากนะปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นหรือเปล่า ไม่ใช่นั่นพี่ก๊อตจักรพันธ์นะคะ ปิดปากปิดจมูกไม่ให้เห็น อ่ะน่าก็ต้องมีเรื่องของปิดปากปิดจมูกเนาะ แต่ยังไม่รู้ดู choice ต่อ ข้อ สอง hid the identity of emperor as required by tradition นะคะ เป็นการ hid hid เป็นช่องสองของ hide แปลว่าซ่อน identity ก็คือรูปลักษณ์อ่ะเป็นการซ่อนนะคะ รูปพรรณสันฐานของ emperor ก็คือจักรพรรดินะไม่ให้เห็นนะ เป็นตามธรรมเนียมอ่ะข้อ สาม hold the servant's breath while serving food นะคะคำว่า hold the breath นะแปลว่ากลั้นหายใจฮึบกลั้นหายใจคนใช้นะคะคำว่า servant ก็คือคนคนใช้ กลั้นหายใจคนใช้ขณะเสิร์ฟอาหาร เออ หรือเปล่าเนาะข้อสี่ assure that the emperor was the first one who could smell the food เป็นการ assure คำว่า sure แปลว่าแน่ใจใช่ไหมใส่ as เข้าไปกลายเป็น verb คือทำให้แน่ใจหรือทำให้มั่นใจว่าจักรพรรดิเนี่ยจะเป็นคนแรกนะคะที่ได้กลิ่นของอาหาร และสุดท้ายข้อ ห้า maintain the smell and flavor of food นะคะ maintain แปลว่าคงไว้ คงไว้ซึ่งกลิ่น และรสชาติของอาหาร อ่ะ ฉะนั้นเรารู้แล้วไปดูเนื้อเรื่องซิว่า according to the travel of Marco Polo อ่ะ Marco Polo ก็คือชาวอิตาลีนะที่เดินทางเขาเรียกว่าเส้นทางสายไหมอะที่เดินทางจากอิตาลีไปประเทศจีน แล้วก็ไปดูวัฒนธรรมต่างๆของจีน Written by an Italian who once traveled in China in Yuan Dynasty นะคะ um twelve seventy-nine thirteen sixty-eight นะคะอ่าเขาบอกว่าตามที่บันทึกการเดินทางของมาโคโปโล ซึ่งเขียนโดยชาวอิตาเลียน ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเดินทางไปประเทศจีนนะคะ ในสมัยราชวงศ์หยวนปี หนึ่งสองเจ็ดเก้า ถึง หนึ่งสามหกแปด Servants who serve the emperor during meals need to wear silk scarf to cover their mouths and noses. คนรับใช้ที่มีหน้าที่เสิร์ฟอาหารนะคะ หรือซังกุงสูงสุดเนี่ย จะต้องปิดหน้าด้วยอ่าปิดหน้านะคะ คือปิดเฉพาะไม่ได้ปิดทั้งหน้าเด้อ ปิดจมูก ปิดปากนะคะ ขณะที่เสิร์ฟอาหาร It was believed that the silk scarf would keep the servants' breath from impacting the smell and taste of food. เขาบอกว่าผ้าไหมเนี่ยไอ้ผ้าพันคอไหมเนี่ยเชื่อกันว่าจะช่วยเก็บลมหายใจของคนรับใช้นะคะ ไม่ให้ไป impact ก็คือไม่ให้ส่งผลต่อกลิ่นแล้วก็รสชาติของอาหาร เหมือนกับว่าถ้าเสิร์ฟอาหารแล้วมาหายใจลงไปเนี้ยเขาไม่ได้กลัวโควิด สิบเก้า ลูก เขากลัวว่ารสชาติลมหายใจจะทำให้รสชาติของอาหารเปลี่ยน แหมแล้วแบบกลัวแต่แอบปุ๊บปุ๊บปุ๊บน้ำลายลงไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ ฉะนั้นต้องใส่ไว้เพื่ออะไร ใส่ไว้เพื่อไม่ให้ลมหายใจทำให้รสชาติและกลิ่นของอาหารเปลี่ยน ฉะนั้นที่เราตัดทิ้งได้เลยก็คือข้อหนึ่งอ่าข้อหนึ่งไม่เกี่ยว ข้อสองก็เหมือนกัน ข้อสองก็ไม่เกี่ยว ข้อสามเพื่อกลั้นหายใจคนใช้ก็แต่หลายคนอ่ะมักจะตอบข้อนี้เพราะเห็นคำว่า breath กับเห็นคำว่า food ซึ่งไม่ใช่เด้อไม่ใช่เด้อไม่ใช่กลั้นหายใจเด้อฉะนั้นเหลือข้อสี่กับข้อห้าคำตอบที่เหมือนกับในโจทย์ที่สุดก็คือข้อห้านั่นเองนะคะ เพราะว่าคำว่า maintain ก็คือเก็บไว้ ก็คือให้ช่วยเก็บกลิ่นแล้วก็อาหารไว้ไม่ให้ลมหายใจของคนรับใช้เนี่ยไปทำให้กลิ่นนะคะ หรือว่ารสชาติของอาหารเปลี่ยน ฉะนั้นอยากได้ สองจุดห้า คะแนนตอบไปเลยข้อ ห้า ค่ะ
ติวโจทย์กันไปแล้ว มันจึ้งมากใช่ไหมล่ะ ถ้าอยากติวเข้มแบบเต็มวัน รีบสมัครเลยกับ C-vitt ร่วมก้าวติวเข้มให้น้อง ปีที่ สอง จัดเต็มคลาสติวเข้ม สี่ วิชา ภาษาไทย สังคม ภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์ ติวเข้มยืนหนึ่ง โดยอาจารย์ปิง ครูพี่ต้อม และครูเลดี้เก๋ๆที่จะมาติวเข้มแบบสดๆ ให้น้องๆ เหมือนนั่งอยู่ในสนามสอบจริง ในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรูปแบบออนไลน์ สมัครเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซีวิตร่วมเก้า ดอท คอม หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หัวมุมจอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Facebook YouTube IG และ TikTok C-vitt ร่วมเก้า บอกเลยว่าตัชมาก ร่วมจัดกิจกรรมโดย C-vitt เครื่องดื่มวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มูลค่ายอดขายอันดับหนึ่ง กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ และมูลนิธิ เก้า คนละเก้า